ทำไมตอนพี่ยืนตรงนี้ไม่เห็นรอนเอียงมาหาพี่เลย
เอาใหม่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 
หาจีนเลย พี่รักจีนมากดูหน่อยพี่ยืนใกล้ที่สุด
ขาอะไรก็ได้ นี่ถ่ายคลิปกันหรือเปล่าเนี่ย เห็นมันนานไงเห็นมันนานไงคิดว่าถ่ายคลิป
ตรงนี้สมัยนี้
อะไรไม่สุภาพนะครับอย่างนี้
เอาออกเอาออก
แก่แล้วต้องอีก
แล้วนี่สุภาพเหรอครับ
ให้ save ก็3 นิ้วไปเลย ยังไงก็ไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้ว
ว่ารถ
ขอรอนิดเดียว
ขอรอนิดนึงครับ
นิดเดียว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 เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวปกติอย่างนี้มันเยอะไปไงเรานิดเดียวเราเตรียมตัว
อันนี้ครูสอนมุกแล้วนะ ของจริงยืนเฉยๆก็โอ้
พี่จีนสวยพี่จีนสวย
มองจีนคนเดียวนะเนี่ย
มองจีนด้วย
มองจีนคนเดียว จริงๆแล้วถ่ายคลิปใช่ไหมแล้วแก นานเหลือเกินขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับเจอกันนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายไม่เป็นไรเรามีครูแล้วเราไม่ต้องไป